โอ้อะไรประเดี๋ยวนี้แน่เปิ้นทำนายอี่ป้อหูก็อี่ป้อจะรวยแล้วเออ
หยัง แต่อีบ่
เอออี่ป้อจะรวยแล้วนะ
อีรวยกับหยัง
อะไรหูก็แมงมัน
รวยกับแมงมันเนี่ย
เออแมงมันจะออกหลังบ้านเด้
แมงมันเนี่ย
แมงมันจะออกหลังบ้านอี่ป้ออะไร
จะรวยกับแมงมันแมงมันจะออกหลังมัน
ปี ปีเนี้ยอะไรได้อะไรแปลงเงินใหม่แน่ โอ้เออ
เปิงแล้วปอแต่แน่ไงปอแหวนน่ะเขาจะรวยกับแมงมัน
เออ เออนั่นนะ อืม
แล้วก็แหวนแล้วนอนตะคืนเอ๊ะแมงอย่างมาเตียวตัวติตีน่ะลุ่มลิ่มลุ่มลิ่มลุ่มลิ่มเป็นแหวนแมงมันก่อย
แม่นคอเออนั่นนะอัมบเดียนนั้นมันเริ่มออกแล้วนะ
เออ เอ้า
ปวดโคบนหัวมันนั่นมาพ่อกำลังลาแบบโอ้ยพ่อสะดุ้งเลยมันดังพับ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 พ่อเปิดมาสวาบ เต็ม แล้วอะแมงมันทั้งนั้นแมงมันเขานึงแมงมันแมงมันแม่
อี เอ้ยอีโอ้เปิ้ลบอกว่า
เออ โอ้
จะรวยแต่จะได้แปลงบ้านใหม่กับแมงมันเนี่ย
เออจะได้แปลงบ้านมากับนี้แล้วโอ้
เออ เปิงตีลู
เออนะ
แล่ตึงแม่ก็เลยจะใส่ถุงแท้วไอ้อย่างมาเต็มถุงแท้วนี่บ่
อะไรฮะล่ะ
โอ้ยไปว่าปีกแมงมันมันมาทอดไว้ห่านโอ้ย
นานอ่ะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ละก็นี่เนี่ยมาข้ามมาบ่หาบดีนี่นะสักสามสี่โมงเนี่ยอะไรบ่ลืมเนาะ
เออ เออ ไม่หยัง
บัดทางเอาขวดบ่ปอ
ไม่หยัง
จะไปเก็บขวดก็ได้ก็เต็มมามาเนาะแล้วล่ะ
เออ
เก็บใส่บะลอดเก็บใส่หัวหมูนักๆก็ใส่นะประมาณสักสี่ห้าแกนเอาซุปว่าหั่นบอดเท่ามันดึง แต่ว่าอะไรอ่ะ
เออ
ใส่แกนแกนอันแกนที่สี่นะ
เออ
มันอยู่เต็มนั่นล่ะมันบินพือมันเอามาเอาใส่ขึ้นไปตัว
อืม
อีป้อว่างนะครับบัดตอน
เขาจะโรยกับแมงมันนี่แหละ
โอ้รวยกับแมงมันแล้วแล้วแล้วสบายเด้อดวงเขาจะมากับแมงมัน เออ
ตัวเปิ่งอีป้อกับแมงมันไม่ใช่กะ
เออมาแบบใจอะแต่แน่ๆนอนเนี่ยได้เพิ่งกับแมงมันแต่นะปีนี้นะ
แว่และนอนรับเมื่อคืนน่ะก็แว่ไอ้หยังมาต่อยผ่านแน่ผ่านตาได้มากวาดมากวาดออกเป็นแว่แมงมันมา
อืม
ตอมแน่อีป้อ
แม่นอะไรว่าขีดตะไดโหกว่า
คิดอะไร
ขีดเดียวบ่ได้นี่นะเจ็ดพันสองถ้าตอนสองพันสามนั่นมึงเอง
เออ เจ็ดพันสอง
อืม
แมงมันขีดเดียวเนี่ย
เออขีดเดียวเจ็ดพันปลายเอา
อืมจะได้โรยกับแมงมันปีนี้เลยแหละ
รวยกับแมงมันสบายแล้วดูเพื่อหลานเขาพูดนะเพื่อหลานน้อยบ่หลานน้อยดูตั้งกินแมงมัน โอ้โห
เสียแค่อย่างเดียวได้ปอ
นี่ยังไงมั้ง
แล้วมามากแมงมัน
โอ้เรามามากแมงมันอะไรก็กินปิ้งแมงมันเอา
ก็กินปีกมาได้เลยแก
อืมแต่ยังมันนี่นะเนอะมันจะจะคันคอหน่อย
แล้วมันปออิ่มแบบปีกมันอ่ะ
โอ้ก็หมดเขากำลังหน้าเก่า อยากเรียกก็อิ่มอ่ะ
แต่ปีนี้อย่าได้ก็ถึงเปิ้ลถึงบอกว่าดวงจะรวยกันอย่างเหรอ
ดวงจะรวยกับแมงมัน โอ้ยปวดสบายแล้วก็นั่นเอวไปทางกลางกองเตียวไปทางกำขวดไปทางนั้นซอกแมงมันอะไรอยู่นะเปิ้ลหาราศีป้อเป็นใบเยาก่อ
อืม อืม
โอ้ราศีขึ้นเนอะปีนี้จะรวยกับแมงมันดูปะ
เอา
อีป้อนี่ได้ได้เขาดวงดีที่เขานี่ละเว้ยไอ้ป้อแปลงบ้านเฮ้อรับแล้วกัว
เอ๊ะ
เออไอ้ป้อแปลงบ้าน
สองล้านนะ
โอ้ยพยายามจะตากมาอี โอ้โห ยอย่าไปอู้ต่างมาสองล้านอย่ามาอู้ไปสิบล้านมาก่อนกา
ไปบอ
สองล้านนี่ก็กุ้มกระรถอะไรน้อยเฮานะกะลามนะกะเนี่ยนะ
บ้าป้อใส่ใส่นี่มาแล้วไป ไปเก็บแมงมันใจจะได้ไปบ้านไป
เออไปอย่ามาละไปซอกเก็บแมงมาด้วย
ไอ้เก็บแมงมันหรือเปล่าเนาะ
ไอ้แล้วอย่าเอาขวดไปนะ
เอาอย่างไป
เอานี้ไปเลย
ไม่เอาถังเปไปนะ
โอ้ทางเพบปอ
เอาอย่าง
แต่แล้วก็หันมาคุตีข้าวเพื่ออันใหญ่ๆนะเอาไปเลยคุนะเก็บใส่ตะคุไป
ไป ไปเร็ว
ไป